หรือเปล่าที่เขาว่ากันว่าพระพิฆเนศไม่ใช่เทพศิลปะ พระพิฆเนศเป็นเทพแห่งการเริ่มต้นแห่งความสำเร็จ การประกอบพิธีกรรมต่างๆ รวมทั้งการไหว้ครู จะต้องมีการอัญเชิญพระองค์ก่อนเป็นอันดับแรก เพื่อให้ทรงกำจัดอุปสรรคและสิ่งชั่วร้ายต่างๆให้หมดไป ดังนั้นจึงเป็นที่นิยมว่าการริเริ่มกิจการหรือประกอบสัมมาอาชีพทุกอย่างสำคัญที่สุดจะต้องไหว้พระองค์ก่อนเป็นอันดับแรกเสมอ การที่คนอินเดียเชื่อถือเช่นนี้ จึงไม่เกี่ยวกับการยกย่องให้พระพิฆเนศเป็นเทพบรมครูทางศิลปะอย่างที่คนไทยเรานิยมกัน เพราะหลังจากการไหว้พระพิฆเนศเพื่อให้สิ่งที่จะกระทำนั้นราบรื่นและสำเร็จแล้ว ถึงจะไหว้องค์พระบรมครูของแต่ละสาขานั้นโดยตรง และถ้าในทางด้านศิลปะก็คือพระสรัสวตีคนอินเดียในวันวสันต์ปัจจมีของทุกปี เป็นวันไหว้พระสรัสวตี และผู้ประกอบอาชีพในทางศิลปะทุกสาขา จะนำอุปกรณ์และเครื่องทำมาหากินของตน ไปรับการเจิมหน้าเทวรูปของพระนาง การนับถืออย่างนี้ที่จริงก็เคยเข้ามาถึงเมืองไทยแล้ว และปรากฏเป็นหลักฐานชัดเจนสมัยอยุธยา ในด้านศิลปะการแสดง เราเคยมีการเบิกโรงละครด้วยการฟ้อนพระสรัสวตีตามแบบอินเดียมาแล้ว และเพิ่งมาเลิกไปครั้งกรุงรัตนโกสินทร์นี้เอง แม้ในบทไหว้ครูละครชาตรีซึ่งมีพื้นฐานดั้งเดิมมาจากละครอยุธยา ก็ยังมีคำไหว้พระสรัสวตีหลงเหลืออยู่ ไม่มีการไหว้เทพองค์อื่นเลย แสดงว่าแต่เดิมเราก็นับถือพระสรัสวตีเป็นครูดนตรีและนาฏศิลป์เหมือนกัน แล้วการนับถือพระพิฆเนศเป็นเทพแห่งศิลปะในบ้านเรา เริ่มต้นเมื่อไหร่พระสรัสวตีหายไปจากวงการศิลปะ โดยเฉพาะศิลปะการแสดงและวรรณศิลป์ของเราตอนไหนคำตอบก็คือรัชกาลที่หก ข้อนี้ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ ว่าอาจเป็นเพราะในสมัยรัชกาลของพระองค์ การนับถือพระสรัสวตีได้เสื่อมไปมากแล้วก็เป็นได้ และเมื่อวงปี่พาทย์มามีอิทธิพลขึ้นในพระราชสำนัก การนับถือพระสรัสวตีในเมืองไทยก็เริ่มเสื่อมไปพร้อมกับดนตรีพระราชสำนัก ซึ่งถูกแทนที่ด้วยดนตรีของชาวบ้านนั่นเอง สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ทรงนับถือพระพิฆเนศมาก ได้ทรงสร้างเทวาลัยคเนศขึ้นในพระราชวังสนามจันทร์ ทรงตั้งวรรณคดีสโมสร และอัญเชิญพระพิฆเนศเป็นตราสัญลักษณ์เลยทีเดียว จนเมื่อกรมศิลปากรเกิดขึ้นและได้นำดวงตราพระพิฆเนศของวรรณคดีสโมสรมาเป็นตราประจำกรม พระพิฆเนศจึงกลายเป็นเทพแห่งศิลปะ รวมทั้งการศึกษาในเมืองไทยอย่างเต็มรูปแบบ พระสรัสวดีก็หายไปจากความคิดของเราโดยเกือบสมบูรณ์